การให้ธรรมะพ่อแม่ เป็นการทดแทนพระคุณที่สูงสุด โดย สมเด็จโตพรหมรังสี ลูกเอ๋ย ยามที่พ่อแม่ของเจ้า มีอายุมากขึ้น ย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ความแข็งแรงของร่างกาย ที่เคยมีก็ลดลง ใจน้อย โกรธง่าย ความจำก็เสื่อม ขี้หลงขี้ลืม จิตใจก็หมดความสุขสดชื่น ถึงแม้พวกเจ้า จะคอยเอาใจใส่ดูแลใกล้ชิดเพียงใดก็ตาม ก็ไม่อาจช่วยให้พ่อแม่ของเจ้า มีความสุขเต็มที่ได้ เพราะพวกเจ้า ต่างก็มีภาระหน้าที่ ที่ต้องรับผิดชอบ เจ้าช่วยงานท่าน ให้ได้รับความสุข เพียงการให้กินอยู่นอนหลับ อันเป็นความสุขทางกายเท่านั้น แต่จิตใจของท่าน หาได้ร่าเริงสดชื่นผ่องใสไม่ เจ้าจงจำไว้ว่าการให้ความสุขแก่พ่อแม่อย่างแท้จริง ก็คือการให้ธรรมะ ด้วยการสอนหลักธรรมง่ายๆ ให้พ่อแม่ของเจ้า พาท่านไปทำบุญทำทาน สอนท่าน ให้รู้จักการปฏิบัติบูชา สวดมนต์ภาวนา และแผ่เมตตา ธรรมะ จะอยู่ในจิตใจของพ่อแม่เจ้า ทุกภพทุกชาติ ถือว่าเป็นการทดแทนพระคุณที่สูงสุด จงจำไว้นะลูกเอ๋ย ธรรมโอสถ คำสอนของสมเด็จโต ท่านได้บันทึกเอาไว้ด้วยลายมือของท่าน อันเป็นอมตะวาจา มงคลชีวิตที่สิบเอ็ด บำรุงบิดามารดา ต้นไม้ ที่ได้รับการดูแล ให้น้ำให้ปุ๋ย ไปบำรุงต้นจนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาแล้ว ย่อมออกดอกออกผล ให้แก่เจ้าของฉันใด คนที่ได้รับการเลี้ยงดูจนเติบโต เมื่อมีโอกาส ย่อมตอบแทนคุณพ่อแม่ และผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ทองคำแท้หรือไม่ โดนไฟก็รู้ คนดีแท้หรือไม่ ให้ดูที่เลี้ยงพ่อแม่ ถ้าดีจริง ต้องเลี้ยงพ่อแม่ ถ้าไม่เลี้ยง แสดงว่าไม่ดีจริง เป็นพวกทองชุบ ทองเก๊ พระคุณของพ่อแม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสอุปมาว่า ถ้าบุตร พึงวางบิดามารดาไว้ บนบ่าทั้งสองของตน ประคับประคองท่านอยู่บนบ่านั้น ป้อนข้าวป้อนน้ำ และให้ท่านถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่านั้นเสร็จ แม้บุตรจะมีอายุถึงหนึ่งร้อยปี และปฏิบัติท่านไปจนตลอดชีวิต ก็ยังนับว่า ตอบแทนพระคุณท่านไม่หมด ยังมีผู้อุปมาไว้ว่า หากเราใช้ท้องฟ้าแทนกระดาษ ยอดเขาพระสุเมรุแทนปากกา น้ำในมหาสมุทรแทนหมึก เขียนบรรยายคุณของพ่อแม่ จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยอักษร ภูเขาสึกกร่อนจนหมด น้ำในมหาสมุทรเหือดแห้ง ก็ยังบรรยายคุณของพ่อแม่ไม่หมด บิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบุตร สรุปโดยย่อคือ หนึ่ง เป็นต้นแบบทางกาย เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำให้ของทั้งหลายในโลกมีค่าสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น ก้อนดินเหนียวธรรมดา หากนำมาใส่แบบแม่พิมพ์ แล้วพิมพ์เป็นตุ๊กตา ก็ทำให้ดินก้อนนั้นมีค่าขึ้นมา เป็นเครื่องประดับบ้านเรือนได้ ดินเหนียวก้อนเดียวกันนี้ หากได้แบบที่ดีกว่าขึ้นมาอีก เช่น แบบเป็นพระพุทธรูป ดินเหนียวก้อนนี้ก็จะทรงคุณค่ามากขึ้น ผู้คนได้กราบไหว้บูชา จะเห็นได้ว่า ดินเหนียวก้อนนี้ขึ้นอยู่กับแบบที่พิมพ์นั่นเอง ในทำนองเดียวกัน การเกิดของสัตว์ เป็นช้างม้าวัวควาย แม้จะมีปัญญาติดตัวมามากสักปานใด ก็ไม่สามารถทำความดีได้เต็มที่ โชคดีที่เราได้เกิดเป็นคน ได้โครงร่างที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย เหมาะในการทำความดีทุกประการ เราจึงสามารถใช้ความรู้ ความสามารถ ประกอบคุณงามความดีได้เต็มที่ ทั้งนี้ก็เพราะเรามีพ่อแม่เป็นต้นแบบทางกายให้นั่นเอง สอง เป็นต้นแบบทางใจ ให้ความอุปการะเลี้ยงดู ฟูมฟัก ทนุถนอม อบรมสั่งสอน ปลูกฝังกิริยามารยาท ให้ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมแก่ลูก พระคุณพ่อแม่ในการเป็นต้นแบบทางกายให้เรา ก็นับว่ามีมากเหลือหลายแล้ว ยิ่งท่านอบรมเลี้ยงดูเรามา เป็นต้นแบบทางใจให้ด้วย ก็ยิ่งมีพระคุณเป็นอเนกอนันต์ สมัญญานามของพ่อแม่ สมัญญานามของพ่อแม่นั้น กล่าวกันว่า ท่านเป็นทั้งพรหมของลูก เทวดาคนแรกของลูก ครูคนแรกของลูก และเป็นพระอรหันต์ของลูก ซึ่งอธิบายได้ดังนี้ พ่อแม่เป็นพรหมของลูก เพราะเหตุที่มีพรหมวิหารสี่ประการ ได้แก่หนึ่ง มีเมตตา คือมีความปรารถนาดีต่อลูกไม่มีที่สิ้นสุด สอง มีกรุณา คือหวั่นใจในความทุกข์ของลูก และคอยช่วยเหลือเสมอ ไม่ทอดทิ้ง สาม มุทิตา คือเมื่อลูกมีความสุขสบาย ก็มีความปลาบปลื้มยินดีด้วยความจริงใจ สี่ มีอุเบกขา คือเมื่อลูกมีครอบครัว สามารถเลี้ยงตนเองได้แล้ว ก็ไม่วุ่นวายกับชีวิตครอบครัวของลูกจนเกินงาม และหากลูกผิดพลาดก็ไม่ซ้ำเติม แต่กลับคอยเป็นที่ปรึกษาให้ลูก ทุกเวลาที่ลูกต้องการ พ่อแม่เป็นเทวดาคนแรก เพราะคอยปกป้องคุ้มครอง คุ้มกันภัย และเลี้ยงดูลูก มาก่อนผู้ปรารถนาดีคนอื่นๆ พ่อแม่เป็นครูวิสิทธิเทพของลูก เพราะมีคุณธรรมสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ไม่ถือสาในความผิดของลูก แม้ว่าบางครั้งจะพลาดพลั้งล่วงเกิน ก็ให้อภัยเสมอ สอง ปรารถนาประโยชน์แก่ลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ก็ยังคงปรารถนาให้ลูกดี มีความสุข สาม เป็นทักขิเนยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญของลูก เป็นผู้ที่ลูกควรทำบุญต่อตัวท่าน สี่ เป็นอาหุเนยบุคคล เป็นผู้ควรแก่การรับของคำนับ และการนมัสการของลูก คุณธรรมของลูก เมื่อพ่อแม่มีพระคุณมากมายป่านนี้ ลูกจึงควรมีคุณธรรมต่อท่าน คุณธรรมของลูก เริ่มที่รู้จักคุณพ่อแม่ คือรู้ว่าท่านดีต่อเราอย่างไร สูงขึ้นไปอีก คือตอบแทนคุณท่าน ในทางพุทธศาสนา ได้บรรยายคุณธรรมของลูกไว้อย่างสั้นๆ แต่เก็บความไว้ได้อย่างครบถ้วน คือคำว่ากตัญญูกตเวที คุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นลูก รวมอยู่ในสองคำนี้ กตัญญูหมายถึงเห็นคุณค่าท่าน คือเห็นด้วยใจ ด้วยปัญญา ว่าท่านเป็นผู้มีคุณต่อเรา อย่างแท้จริง ไม่ใช่สักแต่ว่าปากท่องว่า ปากท่องพระคุณพ่อแม่ไปเปล่าๆเท่านั้น คุณของพ่อแม่ได้จากอุปการะ คือประโยชน์ที่ท่านได้ทำแก่เราอะไรบ้าง ที่แตกต่างจากคนอื่น ตามธรรมดาของคนทั่วๆไป เมื่อจะอุปการะใคร เขาต้องเห็นทางได้เช่น เห็นหลักทรัพย์ หรือดูนิสัยใจคอ ต่อเมื่อแน่ใจแล้วว่าอุปการะคุณของเขาจะไม่สูญเปล่า จึงลงมือช่วยเหลือ แต่ที่พ่อแม่อุปการะเรานั้น เป็นการอุปการะโดยบริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่ได้มองถึงหลักประกันใดๆเลย เราเองก็เกิดมาตัวเปล่า ไม่มีหลักทรัพย์ แม้แต่เล่มเดียว โตขึ้นมาจะเป็นอย่างไร จะเป็นคนอกตัญญูหรือไม่ ไม่รู้ทั้งนั้น หนังสือสัญญาการรับปากสักคำก็ยังไม่มีระหว่างเรากับท่าน แต่ทั้งๆที่ไม่มี ท่านทั้งสอง ก็ได้โถมตัวเข้าช่วยเหลืออย่างสุดชีวิต ที่ยากจนก็ถึงกับกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาช่วย เรื่องเหล่านี้ต้องคิดดูด้วยเหตุผล อย่าสักแต่คิดด้วยอารมณ์เท่านั้น การพิจารณาให้เห็นคุณของพ่อแม่ ด้วยใจอย่างนี้แหละ เรียกว่ากตัญญู เป็นคุณธรรมเบื้องต้นของผู้เป็นลูก ยิ่งพิจารณาเห็นคุณท่านมากเท่าไร แสดงว่าใจของเรา เริ่มใสและสว่างมากขึ้นเท่านั้น กตเวที หมายถึง การทดแทนคุณของท่าน ซึ่งมีงานที่ต้องทำสองประการคือ หนึ่ง ประกาศคุณท่าน สอง ตอบแทนคุณท่าน การประกาศคุณท่าน หมายถึงการที่ทำให้ผู้อื่นรู้ว่า พ่อแม่ มีคุณแก่เราอย่างไรบ้าง มากน้อยเพียงใด เรื่องนี้ มีคนคิดทำอยู่มากเหมือนกัน แต่ส่วนมาก ไปทำตอนงานศพ คือเขียนประวัติสรรเสริญคุณพ่อแม่ ในหนังสือแจก การกระทำเช่นนี้ก็ถูก แต่เพียงเปลือกนอกเผินๆเท่านั้น ถ้าเป็นการกินผลไม้ก็แค่เคี้ยวเปลือกเท่านั้น ยังมีทำเลที่จะประกาศคุณพ่อแม่ที่สำคัญกว่านี้ คือที่ตัวเรานี่เอง คนเราทุกคน คือตัวแทนของพ่อแม่ตนทั้งนั้น เลือดก็แบ่งมาจากท่าน เนื้อก็แบ่งมาจากท่าน ตลอดจนนิสัยใจคอ ก็ได้รับการอบรมถ่ายทอดมาจากท่าน ความประพฤติของเรา จึงเป็นเครื่องประกาศคุณของพ่อแม่อย่างแจ้งสุด ไม่ใช่อยู่ที่หนังสือแจก ไม่ใช่อยู่ที่หีบศพบนเชิงตะกอน แต่อยู่ที่ตัวเรานี่เอง หากพิมพ์ข้อความไว้ในหนังสือแจกว่า คุณพ่อแม่ เป็นคน ตั้งอยู่ในศีลในธรรม แต่ตัวเราเองประพฤติสมเลเทเมา คอร์รัปชันทุกครั้งที่มีโอกาส ศีลข้อเดียว ก็ไม่สนใจรักษา สดุดีคุณพ่อแม่ว่าเป็นคนดี สุภาพเรียบร้อย แต่ตัวเรา กลับเป็นลูกประพฤติตัวเป็นนักเลงอันธพาล อย่างนี้คุณค่าของการสรรเสริญพ่อแม่ ก็ลดน้ำหนักลง กลายเป็นว่า มอบหน้าที่ในการกตเวทีประกาศคุณพ่อแม่ในหนังสือ ในกระดาษแทน แล้วตัวเรา กลับประจานพ่อแม่ของเราเอง อย่างน้อยที่สุด ก็ประจานแก่ชาวบ้านว่า พ่อแม่ของเรา เลี้ยงลูกไม่ประสา พ่อแม่ของใครใครก็รัก เมื่อรักท่าน ก็ประกาศคุณความดีของท่านสิ ประกาศด้วยความดีของตัวเราเองตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ยิ่งท่านยังมีชีวิตอยู่ การประกาศคุณของเรา จะทำให้ท่านมีความสุขใจ ยิ่งส่วนใคร จะประพันธ์สรรเสริญคุณพ่อแม่ พิมพ์แจกเวลาท่านตายแล้ว นั่นเป็นประเด็นเบ็ดเตล็ด จะทำก็ได้ ไม่ทำก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ว่าเราจะตั้งใจประกาศคุณของท่านหรือไม่ ความประพฤติของเรา ก็เป็นตัวประกาศคุณท่าน หรือประจานท่านอยู่ตลอดเวลา คิดเอาเองก็แล้วกันว่า เราจะประกาศคุณพ่อแม่ของเรา ด้วยเกียรติยศชื่อเสียง หรือจะใจดำถึงกับประจานผู้บังเกิดเกล้า ด้วยการทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลและประพฤติตัวต่ำทราม การตอบแทนคุณท่าน แบ่งเป็นสองช่วงคือ หนึ่ง เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ สอง เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว แม้ว่าเราจะตอบแทนพระคุณท่านเพียงนี้แล้ว ยังนับว่าเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านที่มีต่อเรา ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ต้องการจะสนองพระคุณท่านให้ได้ทั้งหมด พึงกระทำดังนี้ หนึ่ง ถ้าท่านยังมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็พยายามชักนำให้ท่านตั้งอยู่ในศรัทธาให้ได้ สอง ถ้าท่านยังไม่ถึงพร้อมด้วยการให้ทาน ก็พยายามชักชวนท่าน ให้ยินดีในการบริจาคทานให้ได้ สาม ถ้าท่านยังไม่มีศีล ก็พยายามชักนำให้ท่าน รักษาศีลให้ได้ สี่ ถ้าท่านยังไม่ทำสมาธิภาวนา ก็พยายามชักนำให้ท่าน ทำสมาธิภาวนาให้ได้ เพราะว่าการตั้งอยู่ในศรัทธา การให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา เป็นประโยชน์โดยตรง และเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ตัวบิดามารดาผู้ปฏิบัติ ทั้งในภพนี้ ภพหน้า และเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง คือเป็นหนทางไปสู่นิพพาน อานิสงส์การบำรุงบิดามารดา หนึ่ง ทำให้เป็นคนมีความอดทน สอง ทำให้เป็นคนมีสติรอบคอบ สาม ทำให้เป็นคนมีเหตุผล สี่ ทำให้พ้นทุกข์พ้นภัย ห้า ทำให้ได้ลาภโดยง่าย หก ทำให้แคล้วคลาดภัยในยามคับขัน เจ็ด ทำให้เทวดาลงรักษา แปด ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ เก้า ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สิบ ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี สิบเอ็ด ทำให้มีความสุข สิบสอง ทำให้เป็นแบบอย่างอันดีแก่อนุชนรุ่นหลัง เพราะการปฏิบัติในมารดาบิดานั้นแล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้นี่เอง เขาละไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์ กรอนพ่อแม่ แม่ผู้ไม่เคยต้องการสิ่งใด พนมมือก้มลง ตรงตักอุ่น กลิ่นละมุนผ้าพวยช่วยปลูกฝัง เสื้อตัวเก่าเน่านานการลุงรัง ขาดหน้าหลังเห็นท้องมองเมียงเมิน พูดเสียงแข็งแรงน้อยค่อยๆบ่น คนจนๆอย่างเราเฝ้าขัดเขิน มีแค่ไหนใช้แค่นั้นเดี๋ยวมันเกิน อย่าหลงเพลินสิ่งใด ไม่เข้าที เสื้อเก่าขาดขนาดไหนแม่ใส่ได้ เงินที่ให้เก็บไว้เอาใช้หนี้ ลูกเหนื่อยยากเข้าใจใช้แค่มี สิ่งดีๆที่ทำพร่ำภูมิใจ หมูเป็ดไก่แพงลิ่ว หยุดหิ้วหาอย่าซื้อมานักเลยแม่เอ่ยไว้ ปลาทูเค็มที่มีขยี้ไป ฟูกดำเก่าแค่ไหนสุขใจแล้ว บ้านผุพังหลังนี้ที่แม่อยู่ พ่อและปู่ช่วยสร้างอย่างผ่องแผ้ว อนุสรณ์แห่งใจใช่แพรวพราว ฉะนั้นแล้ว ยอมตายกายมุ่งมั่น ขอแค่เจ้าเฝ้าจำคำสั่งสอน อย่านิ่งนอนอ่อนแอ แปรเปลี่ยนผัน อนาคตสดใส ใจตื้นตัน ถึงวันนั้นจริงๆยิ่งภูมิใจ มิต้องการสิ่งใดในโลกล่า ขอแผ่นฟ้าคุ้มครองปกป้องได้ ลูกกินอิ่มเป็นคนดีต่อนนี้ไป แม่นอนตายตาหลับมิอับจน สิ่งที่แม่ตอกย้ำจำเสมอ มิเผลอเรอ ทุกสิ่งอิงเหตุผล คนเรานี้เลวดีมีหรือจน บาปเวียนวนติดตัวชั่วชีวี ทุกถ้อยคำพร่ำเอ่ยมิเคยลบ ขอเคารพบุญคุณกรุณศักดิ์ศรี ดูแลท่านตลอดกาลเนิ่นนานปี เป็นคนดีของแม่ มิแช่เชือน น้ำนมท่านทุกหยด สดจากอก ไหลรินปกกายีดีเสมอ ดุจน้ำทิพย์จากฟ้าหาลืมเลือน ดังดาวเดือนเกลื่อนนภา ฟ้าพร่างพราย พระคุณแม่ มากมายมหันนบ มิรู้จบตราบแผ่นดินสิ้นสลาย เป็นเท่าดินสิ้นแรงแห้งเหี่ยวกาย หาเสื่อมคลายความรัก พูนภักดี